เราก็จะสับนะครับ ถ้าเราสับเองเราเรามักละเอียดมากละเอียดน้อยก็แล้วแต่เรามักเนาะครับผม ความละเอียดก็จัดไปตามความมักความชอบเราได้เลยนะครับพี่น้องผม ละเอียดพอยัง โอ้มุนละซ้ำนี่ ตับไก่นะครับตับไก่ ตับกับหัวใจนะครับ หั่นซอย เสร็จแล้วก็ใส่ ภาชนะเรานะครับ ตับ ก็หลายเติบ เนื้อหมูเราก็ หลายเติบคือกันนะครับเดี๋ยวเรามาเห็ดลาบกันครับนี่ครับคือข่า กระเทียมแล้วก็ตะไคร้นะครับ เราย่ำใส่กันนะครับ จากที่เราเตรียมเครื่องเรียบร้อยนะครับ ใส่น้ำมันลงไปจักน้อยนะครับผม เพื่อยังว่า สมุนไพรเครื่องหอมเรานี่ครับ ใส่ลงไปเลยนะ ใส่ไฟแห้งเลยครับพี่น้องผมมันจะไหม้ก่อนสุก จึบ ผัดให้เครื่อง สมุนไพรเราหอมก่อนนะครับผม จากนั้นก็ ใส่เนื้อหมูเข้าลงไปแล้วครับเนื้อหมูนะครับมัน สเปเชียลสเปเชียลลาบหมูนะมัน โดยเขาจะบ่ใส่ บ่ใส่น้ำนะครับผม เพราะว่าอย่างว่าที่ครับ หมูมีน้ำอยู่ในตัวของมัน และมีมัน มากอยู่แล้วนะครับ เบาไฟลงครับพี่น้องผม กระทะเอาห่อนแห้งแล้ว แต่ก็ยังบ่ห่อนตามใจเฮานะครับผม เราคั่วให้สุกก่อน นะครับ คั่วหมูใส่เครื่องสมุนไพรเฮาให้สุกก่อน เพิ่มจักหน่อยครับ เดี๋ยวหมูสิบ่สุกเนาะ นี่ครับ ดูกันใกล้ๆดูกันชัดๆนะครับ พอเนื้อหมูเขาเริ่มสุกแล้วก็ สิ่งที่เราจะตามลงไปก็คือ อันนี้คือตับไก่นะครับผมตับไก่ครับ หัวใจนะครับกลืนน้องมอไซค์นะครับ โอเค ได้ที่ได้เรื่องแล้วนะครับ ระหว่างที่เขาผัดอยู่นี่ก็ ใส่นี่ครับใบมะกรูดซอยนะครับซอยใส่ลงไป ใส่ลงไป โดยเราสิใส่เกลือลงไปจักหน่อยนะครับผมนิดเดียวนะไม่ต้องใส่เยอะนะ เพราะว่ารสชาติเดี๋ยวเราค่อยไปปรุง เพิ่มเติมเอานะครับผม เราจะผัดให้สุกนะผัดให้สุกเลย นี่ครับหลังจากที่เราผัดได้ที่แล้วนะครับ เนี่ยใส่ เราผัดเนื้อหมู ได้ที่แล้วนะครับปิดไฟครับพี่น้องผมมันสุกแล้วเนาะ สุกแล้วนะครับเนี่ยมันสุกแล้ว นี่ครับ ใส่หม้อคนลาลงไปโอ้หอมห่วยๆเลยครับพี่น้องผม เป็นตะกินตะแซ่บครับ เอาละหลังจากที่เราคั่ว หรือว่าเราผัดหมูเราแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ผัก มีหอมแดง หอมเปรย์ ผักชีหอมป้อมนะครับ สะระแหน่ถ้ามีก็ใส่ครับพี่น้องผมบ่มีใส่ก็บ่ต้องใส่เนาะ ซูมเข้ามาใกล้ๆจักหน่อยครับ ใส่น้ำมะนาวลงไปครับนี่มะนาวสดนะครับมะนาวสด ใส่ลงไป หนึ่งเปียงเป็นอันว่าเรียบร้อย ลูกหนึ่ง ผงปรุงรสนะครับผมหรือว่าผงชูรสนะครับ จากนั้นก็ ใส่น้ำปลาตามปริมาณที่ น้ำมะนาวหั่นนะครับ มันจะน่าจะได้ประมาณนี้นะครับ ลองเบิ่งทัพพีหนึ่งก่อน มักเผ็ดหน่อยหลายก็ใส่ลงไปครับพี่น้องผม ใส่จังหน่อยเนาะ ถ้าว่าเผ็ดก็ยังเติมเอาหมกพริกหลอหมกพริกลูกโดดเอาเนาะครับพี่น้องผม อันนี้ก็ ใส่ลงไป หลายไปพอพอละสำเนียง จากนั้นก็ คนให้เข้ากันเลยครับ เราคนให้เข้ากันเลย หอมน้ำมะนาวครับพี่น้องผม น้ำลายแตกจากๆแล้ว เป็นตะกินเป็นตะแซ่บแห้งพี่น้องผมเออ ชิมรสเบิ่งซะก่อนครับพี่น้องผม อือหือขอบอกเลยครับว่า แซ่บครับพี่น้องผม เสร็จแล้วก็ใส่หอมที่เรามีนะครับที่เราเตรียมไว้ หอมแดง ที่หั่นซอยไว้ใส่ลงไป หอมเปรย์ต้นหอม พร้อมด้วยผักชีหอมป้อม ใส่ลงไป จัดลงไปครับพี่น้องผม จากนั้นก็ คนครับ คนให้เข้ากัน เบิ่งเอาพี่น้องผม เสร็จแล้วตักใส่จานที่ครับบัดนี้ นี่ครับ เป็นอันว่า ลาบหมูนะครับ หรือว่าลาบรวมมิตร กินแซ่บๆ การเฮ็ดกับข้าวเป็นเพียงแค่แนวทาง มักก็เฮ็ดนำ มักก็ กดไลค์กดแชร์ออกไปครับผมลองไปเฮ็ดนำเฮ็ดตามเบิ่ง